คำว่าเมาเหล้าแล้วก็เมาค้างในภาษาเกาหลีค่ะ ค่ะคำว่าเมาเหล้าก็คือ 술 취했어요 จริงไหมคะ 술 취했어요 ก็จะแปลว่าเมาเหล้าค่ะ แล้วถ้าเป็นบอกว่าเมาค้างเมาค้างก็จะเป็น 숙취 숙취 นะคะ 숙취 숙취 ก็คือเมาค้างนะคะ แล้วถ้าบอกว่าเรามีอาการเมาค้างอันก็จะเป็น 숙취 있어요 숙취 있어요 ก็จะแปลว่ามีอาการเมาค้างค่ะ ส่วนแก้อาการเมาค้างนะคะ ก็จะเป็น 숙취 해소 숙취 해소 อันนี้ก็จะแปลว่าแก้อาการเมาค้างนะคะ หรือถ้าต้องการแก้ยาแก้เมาค้างนะคะ ก็ไปซื้อตามร้านขายยาได้เลยนะคะ ก็บอกเขาว่า 해소제 해소제 ก็คือยาแก้เมาค้างนะคะ 해소제 주세요 해소제 ยาแก้เมาค้างนะคะ หรือบอกยาวๆไปเลยก็ได้ว่า 숙취 해소제 주세요 숙취 해소제 주세요 ก็ได้นะคะ หรือสั้นๆเลยก็คือ 해소제 ก็ได้นะคะ ก็แปลว่ายาแก้เมาค้างค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอาการเมาค้าง แล้วก็อาการเมาเหล้านะคะ แล้วก็ยาแก้เมาค้าง อากาศร้อนๆอย่างนี้ก็เพลาๆนิดนึงนะคะ